อ๋อ ตรงนี้ก็มีขายเต็นท์นะคะ ตกแต่งน่ารักมากเลย โอ้ใหญ่มากอะร้านสองชั้นเลย ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Harajuku กันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะ ร้านพวกของแคมป์ต่างๆเนาะ เดี๋ยวมาดูว่ามีร้านไหนกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินมาถึง Snow Peak Land ที่ Harajuku นะคะ Snow Peak Land Station อุ้ยอยู่แถว Peanut Cafe เลย น่ารักจัง ข้างล่างจะเป็น Peanut Cafe นะคะ ด้านบนจะเป็น Snow Peak นี่ Snow Peak มีคาเฟ่ด้วยนะคะ เป็น shop นะ อยู่ชั้นสองนะคะ แต่ว่าที่นี่น่าจะไม่มี display เต็นท์อะไรให้ดูนะ เพราะว่านะ ใน Tokyo เนาะ shop มันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่ Snow Peak Dome M นะ ที่เราเคยเล็งไว้ อืม โอ้ ละลานตามากจ้า นี่มีสี ivory ด้วย นี่ คอลเลกชัน ivory ยู เอส นี่ก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ สั่งน้ำอะไรแล้วก็มาดื่มกันตรงนี้ได้ นี่ ก็จะมีเก้าอี้ Snow Peak ให้ลองนั่งดู ก็จะมองเห็นวิวข้างล่างนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก cooler ที่พับได้นะคะ แล้วก็เครื่องครัวต่างๆ แล้วก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าต่างๆ จริงๆ ตอนนี้เขาเซลล์อยู่นะ ได้ของมาแล้ว โอเค ร้านนี้ก็คือเป็นเหมือนกับช็อปที่เขาเอ่อมีของขายมีเต็นท์มีอะไรอย่างนี้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเต็นท์เองไม่ได้แบบมีกางให้ดูเนาะ เพราะว่าด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีส่วนของโซนคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็คือสามารถที่จะมานั่งกินเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ชั้นสองอยู่ชั้นสองเนาะ ก็วิวเห็นเป็นอยู่ Harajuku ข้างล่าง ก็โอเคค่ะ โดยรวมก็ดี แล้วก็ขายเสื้อเยอะเหมือนกันนะที่นี่ เออ แต่ว่าก็นะ ราคาก็ Snow Peak นะคะ ราคาก็ค่อนข้างจะพีคๆนิดนึงนะคะ ก็ใครอยากจะมาแถวนี้นะคะ Harajuku นะคะ เข้ามาตรงถนนทาเคชิยะนิดเดียว ก็เลี้ยวขวาเป็นตรอกเข้ามาได้เลยนะคะ ใกล้มากเลย ลองแวะกันมาดูนะคะ
ก็ออกจากร้าน Snow Peak มาแล้วนะ คุณแม่ซานต้าก็โดนพีนัทตกนะครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันในร้านกัน เดี๋ยวไปดูว่าในร้านจะเป็นยังไงนะ ไป
ให้เราสั่งใน iPad นะคะ ตอนแรกเราไปสั่งที่เคาน์เตอร์นะ อันนี้เขาให้เรามาสั่งที่นี่ เมนูต่างๆ มีรูปให้เนาะ อืม แซนด์วิชน่ากินสุดๆ มันก็จะเป็นเมนูข้าว เมนูพาสต้า ซุปนะคะ แพนเค้ก น่ากินสุดๆ มีโดนัทด้วยนะ ใครชอบกินโดนัท น่ากินมาก ก็จะมีสั่งเป็นเซตได้นี่ เซตแบบว่าพวกกราโนล่ากับโดนัทอะไรอย่างงี้นิดนึงนะ ดูเป็นแบบผู้หญิงไหม ผู้หญิง ผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นพวกโดนัทต่างๆ อืม ก็จะเป็นกล่อง เทคเอาท์ของเขานะ น่ารักมากเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกราโนล่าโบว์ มีน้ำเลมอนเนด น้ำพวกมิลค์เชคต่างๆ ชากาแฟ มีหมดเลยนะคะ เราสั่งเป็นตัวข้าวไก่ย่างไปนะคะ แล้วก็เป็นพาสต้าครีมเห็ด อาหารมาแล้ว นี่ น่ากินมาก เสิร์ฟมาในจานพีนัทจ้า นี่เราสั่งเป็นข้าว น่าจะเป็นไก่ทอดนะ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นพาสต้าเห็ดบวกกับถั่ว มาพีนัทก็ต้องสั่งอะไรที่มีถั่วใช่ปะ ฟินเลย น่ากินมาก ตรงนี้เป็นด้านข้างของคาเฟ่ น่ารัก มีสนุปปี้ ให้มีน้องสนุปปี้รอ ให้เราถ่ายรูปอยู่ น่าจะเอาออกมาถ่ายได้เลย เดินเข้ามาทางสุดทางนะคะ จะเป็นห้องน้ำที่แบบสะอาดมากๆ แต่ห้องน้ำต้องมีรหัสเข้านะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าใครจะมาเข้าก็ได้นะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่ใช้บริการของที่คาเฟ่เขาจะมีรหัสให้ รหัสให้กดตึ๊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 ดนะ แล้วก็ประตูถึงจะเปิดได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปย่านโอโมเตะซันโดนะคะ ก็สามารถเดินได้จาก Harajuku เนาะ ก็จะไปร้านชำนะคะ ร้านที่ชื่อชำก็ขายของแคมป์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ไปร้านนั้นแล้วก็ไปดูว่ามีของอะไรน่าสนใจนะคะ โอ้ย พอไม่เจอแดดก็คือหนาวมากแม่ พอเจอแดดก็แดดก็จ้าจ้า โอ้ยวัยรุ่นเขามีอะไรกันเนี่ย เขามีอะไรกันอะ อ๋อ เทรเชอร์ อะไรสักอย่าง ใครชอบเนี่ย วัยรุ่นทั้งหลายเนาะ นี่ก็จะเป็น ย่านโอโมเตซันโด ก็จะเป็นเหมือนเนินเขาขึ้นไปนิดนึงนะคะ นู้น ผู้คน มากมายก่ายกอง คนไทยก็คือเยอะมาก ถึงแล้วถึงแล้วร้านชำ ร้านขายของชำ ไม่ใช่ ร้านชำจริงๆนะจ๊ะอันนี้ ร้านน่ารักมากเลย ใครอยากจะมาที่นี่ก็ search คำว่าชำ ชำโอโมเตะซันโด <laughs> ตีพุงน้องเหรอ ตีพุงน้อง ก็ร้านนี้นะคะ จะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้า ตอนนี้มันอยู่ช่วงฤดูหนาวเนาะที่เรามา ก็จะขายเป็นพวกเสื้อผ้า ไซส์เยอะ ช็อปนี้ใหญ่มากเลย ตกแต่งน่ารักมากเลย ว้าว โอ้ สวยมาก ร้านนี้จัดแบบ ก็สมเป็นชำมันเนาะ จัดได้สนุกสนานมากเลย
โอ้ใครชอบของแบรนด์นี้นะต้องโดนแล้วนะต้องมาแล้ว
เออมันต้องมาแล้วอะ เออของเยอะมากอะ
เออเก้าอุ้งเก้าอี้เต็มเลยนะ
ถ้าเทียบกับ Snow Peak เมื่อกี้ก็คือแบบที่นี่คือชนะเลิศนะ
ไอ้เมื่อกี้มันดูเป็นชั้นเดียวไงอันนี้มัน
ใช่ใช่ อันนี้มันแบบทั้งหลังเลยอะ
มันเป็นเหมือนเอาเลทของเขาเลยอ่ะเออ
เออเออ ดีมากเลย เนี่ยตอนนั้นก็ ของเยอะมากเลย ความรู้สึกเขาให้แบบ เพลงคันทรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บ้านกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่ารักสุดๆเลยอะ
มีน้องเพนกวินอยู่ตลอด
เออ มีน้องเพนกวินตลอดเลยจ้า อืม น่ารักมาก อืม
ชอบสีแดงต้องชำอันนี้เนี่ย
เออ จริง
นี่เซตสีแดงเขาแบบสวยนะ
สวยสวย ของสวยๆเยอะมาก ดูนี่ขายกระเป๋านะคะ ตรงนี้ชั้นบนขายกระเป๋าเยอะ นี่เป็นกระเป๋าใส่กล้องนะคะ ใคร สายถ่ายรูปก็ อยากจัดก็จัดได้เลย มีหลากหลายสีมาก โอ้ สีสันสดใส เพนกวิน ถุงนอนเพนกวินจ้า นี่แล้วก็มีขายเต็นท์ แต่ที่นี่ก็ไม่ได้มีให้ดูเต็นท์ ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ
นั่นเลยสิ น่าจะต้องโดนสักตัวไหม
<laughs>
เขามีเยอะอยู่นั่นเนี่ย
เยอะมาก ที่นี่ขายของเยอะมาก
โอ้มียีนด้วย ยีนของชัม
อืม
โอ้เท่ดีนะเนี่ย
อืม อ๋อ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งอ่ะ
ดู ดูหนาด้วยนะเออ
อืม
มันไม่ขึ้นอะไร ถ้าเป็นเป็นบ้านเล็กเนาะเอามาทำแบบร้านนะ
โอ้ น่ารักมากเขาทำร้านน่ารักมากจริง
น่ารักเนาะ
คือร้านนี้แบบน่ารักมาก
น่าเดิน
ขนาดเราไม่ได้ใช้ของแบรนด์นี้เรายังรู้สึกแบบ เรายังรู้สึกเคลิ้มเลยอะ เท่าไหร่คะอันนั้น
อันนี้เหรอหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเยน
หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ
สวยดีมีให้เลือกเยอะเลย
อืมแบบเยอะมาก
ว่าจะต้อง ว่าจะต้องดูไปสักตัวไหม กำลังเคลิ้มแล้วเริ่มเคลิ้ม
ก็น่าจะได้อยู่นะ อืม ได้
ดีไหมเพื่อนๆว่า
ก็ ก็ดีนะ
กว่าคลิปจะออกคงไปอยู่ที่บ้านแล้วล่ะ
เอ้ย ทำไมเธอเข้าชุดหนึ่งเธอออกชุดหนึ่งอะ
นะขโมยเขาออกมานี่ไง
เฮ้ย
ไปเร็ววิ่งเร็วหนีเร็ว
ขโมยเหรอ วิ่งเร็ว ไป หนีเร็ว สรุปก็คือได้เสื้อนะคะ จากร้านชำนะคะ แล้วก็นี่น่ารักมากเลยอ่ะ เขาให้ของมา เขาบอกเป็นพรีเซนโตนะคะ โอ้ น่ารักมาก เราชมเขาว่าแบบว่า โอ้ ร้านนี้สวยมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้ของมาเลยจ้า ไปต่อกันจ้า หลังจากออกมาจากร้าน Chums แล้วนะคะ ได้เสื้อใหม่มาหนึ่งตัวนะคะ คนนี้
เรียบร้อย
แล้วก็กำลังจะ ไป Patagonia นะคะ ก็ไปส่องๆเฉยๆ คิดว่าน่าจะไปส่องๆเฉยๆนะ ว่าเขามีเสื้อผ้าหรือมีของแคมป์อะไรน่าสนใจ
ตอนแรกที่มาร้านชำนี่ก็กะส่องๆเฉยๆเหมือนกันนะ
ใช่ จริงๆก็กะส่องๆเฉย
เออ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเป็นเป็นเสื้อขนาดนี้
ๆ ใช่ คือจะบอกว่าร้านเนี้ยที่ไปอ่ะ ก็คือแบบเขาทำร้านสวยมาก มันเป็นลักษณะเหมือนเอาบ้านมาทำเนาะ
อืม
แล้วก็
ดิ ทำบ้านใหม่
เออ น่าจะแบบเหมือน
เป็นสองชั้น
ทำเป็นสองชั้น แล้วก็แบบทำเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ของข้างในคืออัดแน่นมากอ่ะ คือ คือของแบบขนาดเราไม่ได้ใช้แบรนด์เนี้ย เรายังรู้สึกว่าเราต้องได้สักชิ้นติดตัวกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออ ก็คือถ้าใครเป็นสาวกแบรนด์นี้ก็คือว่าตายไปเลยแน่นอน
เออ แนะนำให้มานะถ้าเป็นสาวกแบรนด์นี้เนี่ยน่าน่ามาเที่ยวนะ
เออ ต้องต้องมาใช่ เรียกว่าได้ว่าต้องมานะคะ มาแถวโอโมเตซันโดนะคะ ก็อย่าลืมแวะมากันนะ ถึงราคาอาจจะแบบบางบางไอเทมก็จะสูงๆหน่อย
อืม
แต่ก็ก็คุ้มนะ เพราะว่าซื้อที่ญี่ปุ่นน่ะ ยังไงก็ถูกกว่าอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
เออถ้าใครมาเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะคะเจอร้าน Fine Track นะคะ แต่เราไม่รู้จักแบรนด์เนี้ย เนี่ย มีสองชั้นนะเนี่ย Tokyo Base ใครรู้จักแบรนด์นี้บ้างอะ แต่เหมือนเขาจะเน้น ขายเป็นพวกของปีนผาอะไรอย่างนี้เลยนะ trekking อะไรอย่างนี้โดยเฉพาะเลยนะ เนี่ยมีข้างบนด้วย เออ บังเอิญเจอ กว่าจะมาถึง Patagonia ได้ ปาเข้าไปมืดแล้วจ้า เพราะว่าอะไร มัวแต่แวะ แวะทุกร้าน ที่ญี่ปุ่นนี่คือแบบ ร้านมันน่าแวะทุกอย่างเลยเนาะ มาถึงแล้วแอบแอบไปส่องแล้วกัน ว่าไอเทมอะไรน่าสนใจ ตรงนี้สวยจังเลย เริ่มมืดแล้วไง เป็นไฟ โอ้ใหญ่มากอะร้านสองชั้นเลยแล้วก็เน้นเป็นเสื้อผ้าพวกแบบกันหนาวปีนเขา มันจะเน้นกันลมหน่อย
เออ อันนี้ก็จะแบบเป็นกำลมแต่ว่าพวกนี้มันก็ดีตรงแบบพับได้เล็กๆอะ
อืม อืมมันเบาด้วยไง
เนาะ อย่างพวกเนี้ยกันลม
เนี่ยมันเบาอันนี้กันลมเลย
มีกันลมอย่างเดียว
อืม อืม ของเด็กเต็มเลย นี่มีโซนเด็กด้วยน่ารัก
โอ้ดูดิ น่ารัก
ไม่มีลูกจ้ะ
น่ารัก
ลูกอยู่โรงเรียน ล็อกกี้ดูรังสิตนู่นจ้ะ
Santa ใส่ได้ไหม
ไม่น่าได้นะ อันนี้นี่
มีคนขนด้วย
ไม่หนาวแน่
หมื่นเจ็ด
ก็จะมีชลินหน่อยๆนะจ๊ะ
ก็ดีหน่อยก็ดี
นี่เขามีขายเป็นแบบพริก เป็นพวกสไปซี่ต่างๆ รูทเบียร์
จริงๆไว้ใส่ข้างในเนาะใช่ไหมแบบว่าแบบว่า
อืม กางเกงให้อุ่นๆใช่ไหม
อุ่นๆอืม
อืม
มีของผู้ชาย
ดินแดน Patagonia น่าจะหนาวมากๆ เป็นชื่อยี่ห้อได้ ก็เข้าไปส่องมาแล้วนะคะ Patagonia ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าแหละเนาะ แล้วก็เป็นพวกเสื้อกันหนาว
อืม
เครื่องกันหนาวอะไรอย่างงี้ซะเยอะแหละ แล้วก็มีอุปกรณ์พวก เอ่อ อย่างอื่นนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นแบบ เสื้อกันหนาวโดยเฉพาะเลยเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มเข้าฤดูหนาวของเขาแล้วด้วยเนาะ อืม ก็ถ้าใครอยากมาช็อปพวก เอ่อ เสื้อกันหนาวอะไรอย่างงี้เนาะ หิมงหิมะอะไรอย่างเงี้ย ก็มาที่ช็อปนี้ได้นะคะ เพราะว่าเสื้อมีแบบให้เลือกเยอะอยู่ คนเยอะเหมือนกันเออ
ร้านสวยมาก
ร้านสวยดี แบบพอเป็นตอนกลางคืนแล้วมีไฟมันก็สวยไง
มีสองชั้นด้วยนะของเยอะมาก
อืม ใช่ๆ ของเยอะอยู่ ก็วันนี้นะคะ เราก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็คงหาข้าวกินแหละแถวๆนี้ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะกลับโรงแรมกันละ
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพากันไปที่ไหนอีกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ Santa Channel ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย